สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาเบิ่งงัวน้อยหัดย่างค่ะพี่น้อง กำลังหัดย่างค่ะ แป๊บเดียวก็ย่างได้เนาะค่ะพี่น้องบ่คือคน คนนี้ต้อง เกือบปีแล้วค่ะพี่น้องจังสิย่าง อันนี้ชั่วโมงเดียวก็ย่างแล้วค่ะ หัดย่างได้หรอ โอ้ยโอ้ย ขามันยาว <laughs> โอ้ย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  พี่น้องกันดอก โอ้ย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  ขามันยาว คู่พี่น้องคู่มาไปถาเอาน้องงัวค่ะ
ยังไม่เที่ยงคืน
ออกง่ายบ่บุ
เที่ยงคืน
คือสิโดนแท้ บรรยากาศอีสานบ้านนายามแลงค่ะพี่น้อง ช่วงประมาณหาโมงกว่าค่ะ โอ้ยโอ้ย ย่างหรอค่ะพี่น้องลุกขึ้นได้แล้วบัดนี้ ขายาวคักพร้อมลุกย่างอะซาละ ลุกได้แล้วค่ะ ขาบักยาวเลย เอาเอา
แข็งขามัน
เอาเอาเองสั่น
มันแข็ง ขามันยาว
ยาวค่ะขา โอ้ยพญทอนสูบยา โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น้อยถูกจักได้ก็เศร้าหานม
ยืนได้แล้วค่ะบัดนี้ ดีเนาะค่ะเป็นง่วน <laughs> ดูพอดออกมาแล้วย่างได้โลด พี่น้ำหวานบ่พอ พี่ทอนตั้งซื้อวางในพี่ทอน
มี
อีบุญมีพะนะคะวันนี้ <laughs> ตัวแรกอีบุญรอดที่สองอีบุญหลายอันนี้อีบุญมี <laughs> แต่งัวแม่ทั้งสามเลยค่ะพี่น้องปีนี้
กูอยากมีงัว กูเลยอยากให้ให้ กล้วยเลี้ยงกล้วยไปเป็นกล้วยแกะแล้วก็บ่ปน กล้วยกล้วยงัว อยากได้ กล้วย น้องมีใคร
นี่ก็ได้แม่เลย
แข็งแล้วค่ะแป๊บเดียวที่แข็งเราที่ย่างเราบ่เนี่ย
เศร้าหานม
คนกล้วยงัวแกะแล้วก็คือกัน คนงัวแกะ
คลิปดีบ่มีเอียงหลายเนาะค่ะพี่น้องพามาเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งบรรยากาศอีสานบ้านนาเฮาเนาะค่ะพาเบิ่งงัวหน่อยหัดย่างซื่อค่ะพี่น้อง
พยาหัวโคนนะ พยาโคที่มันตาย
ลูกกินนมนะ เอาไงได้ครับไม่ได้กิน
หน้าตามันเป็น
ฝนติดตกแล้ว
เออใส่มาเลยใส่มาเลย อีหลาที่ไม่ได้ขอเปลี่ยน อีหลาต้องใส่เสื้อผู้ชาย อีหลาต้องใส่เสื้อผู้ชาย ผู้ชาย
หากินนมแล้วค่ะวันนี้ หูจักหมองเนาะ <laughs> หูจักหมองกินนม
ยิ่งดีๆผู้ชายหลาย
โอ้ยโอ้ย
ดียังดียังบ่มา
เป็นตาฮักเนาะค่ะ <laughs> ตัวนี้น้อยเป็นตาฮัก
ดีเรื่อง กูดีเรื่องยังวะ
อากาศดีดีค่ะพี่น้องยามแลงมา
มาถึงนอกหลายที่เก่งเก่งให้เดียว เดียวคือบ่ไปจับเบิ่ง
หูจักนมเราบ่นี่
ดมนี่ อันนั้นมันใส่ผักเออแล้วมันก็มาทางอันนั้น
แม่มันว่าให้กินอีกบ่นะ
ให้โคน ตีขี่มาที่หนึ่งขี่มา
นี่พี่น้องอีบุญรอดค่ะ ตัวนั้นอีบุญรอด เจ็ดประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะพี่น้องบุญรอดนี่ คลิปคลิปมีคลิปอยู่ค่ะพี่น้องคลิปถ่ายไว้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วค่ะนี่ไงแล้ว
บางมีน้องกันมาเขา
อันนี้อีบุญมี่ค่ะ
กันมีบาง คนหน่อย ที่มา ที่มาเงิน ดูมันดูมัน
เย็นสบายพี่น้องอากาศยามแลงเย็นสบาย ข้างบ้านค่ะพี่น้องข้างบ้าน
อีเจนี่เออเจนี่มันน่ะลิลลี่ ที่มันดังเนาะ
เป็นป้าข้างบ้านค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะมองต้นไม้หากิน <laughs> มองแง่ไข่มดแดงค่ะอันนี้มองนั่งกินข้าวค่ะพี่น้องที่มีภูเขียวนะมองนั่งกินข้าว
ยายมาจูงเอาไปคอยดีเอาลูกคนไป
นี่นะคะ บ้านเนาะค่ะพี่น้อง
ทำแล้วฝนตก
เดี๋ยวมายัง
อ๋อฝนตกเอาไปไว้ไม่คอของตัว
นี่หนึ่ง
เดินกว้างหลังบ้านพี่น้องเอ้ย
ไอ้อยู่หันลาไปสิมาอยู่พี่มาหาฝนตกมันจะเอาไปได้เดียวขึ้นเนี่ย
เพราะว่า
ฝนตกได้เหมือน
อีดอีดอีดที่ปลาจุด
เบิ่งงัวค่ะพี่น้อง
ที่มันก็กินเนี่ย
สิถาเอาน้องพะนะ
เอาต้นมากูไป ชก ชกเนี่ย ตามกันนะทำสิ ทำหนึ่งชก ไปจังสิชกสิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีค่ะอยากให้พี่น้องมาเห็นค่ะพี่น้อง
ออกไปใกล้ๆก็มัน หาเขาต้องกิน
มีความสุขหลายค่ะอยู่แบบนี้อยู่แบบพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องวุ่นวายอยู่แบบสงบค่ะ
หลายครับออกก็ไปกวนเขา
อยู่โคราชพี่น้องเอ้ยอยู่ห้องเช่าเนาะค่ะได้ได้อยู่แต่ในห้องค่ะพี่น้อง บ่ได้พออากาศสดชื่นจังซี่ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย
ได้น้อง
เสียว่า เจ็บจ้ะ
ตอนรับเนี่ยตอนรับของเที่ยว
ความสุขเนาะค่ะพี่น้อง ความสุขแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง
ถอดออกครับแล้วถอดตอกมันได้
มันเป็นเปรี้ยวหวาน
บ่ต้องเลิศหรูอิหยังก็มากมายก็มีความสุขเนาะค่ะพี่น้องความสุขแบบบ้านๆของคนชนบทค่ะ เอาไปเป็นในของมันก็สิบ่แง่กันบ่แม่
เอ้ยเขา แต่ก็เรียนไปเลย มันเรียนมันไปเลยมัน อายุมันเบียด มันเรียน มาเปลี่ยนเลือกขาดปึ๊บมาเปลี่ยนได้ซุปไม่ยิ่งได้กัดได้กระทะแล้วมันได้ระเบิดทันที
กวนน้องมาพี่คือ
บุญหลาย
ไม่ยังไงทีมอยู่ในขา เลยยังไม่ทีมมึงก็ทีม
อยู่ว่าท่านอยู่
ทีมของเลย
มันยางได้เหรอเด้ล่ะนั่น ยางแต่ยางบ่ทันได้แข็ง
เพราะว่ามันติดเลือกขาเลย ไปเรียนไปเดียน ไปเดียน
งามบ่ค่ะพี่น้อง ยามแลงอากาศดีดีพี่น้องเอ้ยแต่ยามมื้อเว้นจะเป็นแดดคัก
ไม่ต้องมองว่า ผมมองมาหาเบียร์ดิ วันนี้ที่มาบอกมักนั่น ตาโอ้โห
มาดูดนะว่ามาดูดนมพี่ฮะ
มาทันได้หูจักนมมั้ง
เอาคือมัวมา ตาตาคือมัวมา ไปนาคือจังไอ้ไอ้คิม แต่ตายที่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 หนักของก็บอกต้องหาลูกซึ่ง ลูกปากมันดัก
ไปจุงไปจุงไป
มีอีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องคลิปนี้
เอาไปพูดเลย
เบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งบรรยากาศบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง
เออเอามันนี่ไปมันก็ไป
ของขามันยังไง
เจ้าก็โอนว่าออกคน
ของขาหัวหน่อย
เอาเดี๋ยวนี้อยากติดต่อไปมันก็ต้องด่า
งามบ่ค่ะพี่น้องพระอาทิตย์สิตกแล้วค่ะ
ขาออก
ความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องอยู่แบบแบบอยู่แบบสงบแบบนี้ก็มีความสุขค่ะพี่น้อง บ่ต้องวุ่นวาย หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะค่ะ
ดีมันเลย
ซื้อแน่ปลูกกินเองแน่หาน้ำทงไฮทงหน้าแน่เนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยมีความสุขค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่แบบนี้สว่างสว่างดีค่ะค่ะ คิดพ้อตอนเจ้าของอยู่โคราชเนาะค่ะพี่น้อง อยู่แต่ในห้องบ่ได้ไปไสขยับออกไปไสแน่ก็เสียแต่เงินเนาะค่ะ
เกือบมองมอง เดี๋ยวมัน
กำลังหัดกินนมค่ะพี่น้อง
จุงไปจุงไปเสียออกขามันตกไว้ดอก
มันเป็น
มันหนักอยู่เลย
ว่าแม่น
มันเป็นสีดำนี่เนาะนางว่า
ดำไม่ได้มันแดง
เต้นยืนยืนตรงตรงนี้มันตี
แดงมันเป็นแดงต่ำ
จัดการมันเลยออย
แม่มัน
จัดการมัน
โอ้ออกมาทางที่มันตกออกมันเลย
จัดการมันเลย
ทุกออกทุกออก
มันหนักอยู่เลย ซกมันนี่
ทุกออก ทุกออก
อะไรจัดการมันฮะเอื้อจัดการมันเลย
ทุกออก
ไปแล้วไป มันหนักอยู่เลย
ทุกออก
มันยางท่านในแข็งเนาะมันโอ้ยลม
เอื้อไปจัดการมันซกมัน
โอ้ยลมข้างคุกข้างไป
เข้าขาอีกแล้วเนี่ย
ตั้งตุ๊กเลย ตุ๊กไก่ทอง ลองกดทีกันตั้งตุ๊กเลย
ก็เดี๋ยวเนี่ยกู
มันตีตัวตัวพี่ อาสกดัก วัดดัก สู้บุกเบียร์ทุกเลย
รอ ไป
การมันตีมันเลย
มันไปหากินด้วย
โอ้ย
แตงมันจะบอกนี่ได้แตงเลย
จัดการมันเลย
เออ เอาเขาคอกกันค่ะพี่น้อง มันคำแล้วเดี๋ยวฝนมาฟ้ามามันสิเอาเขายาก
จัดการมันเลย คือว่าก็หูเรื่อง
มันย่านอีหยัง
มันอยากลูกมันบ่ไป
เปลี่ยนบ้างนัก
เออโอ้ย
มามา
<laughs>
ไปไป
มา
ดึงไป
ทำไมบอกเลย
ไปไปลูกไป
เฮ้ยเฮ้ย เฮียเฮียกันมาก เนี่ยของเล่นมันนะ
ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะ พี่น้องกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
หมวกเขียด